สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วายวายพาเดินเข้ามาในโรงเรียนนะคะ เพื่อจะมาชม ต้นไม้ ฟังเสียงบรรยากาศธรรมชาตินะคะ ตอนนี้โพไซของเราใบดก ขึ้นมาแล้วนะคะ ไม่ร่วงแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็พามาชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศ บ้านๆนะคะทีนี้นะคะ ดูดิ แตกใบสวยงามเลยนะคะ เป็นโพไซนะคะ ไม่ใช่ต้นโพนะคะ เพื่อนๆ ตอนนั้นครั้งสุดท้ายบายถ่ายไปเขาร่วงนะคะ ตอนนี้เขาไม่ร่วงแล้วนะคะกำลังสวยงามนะคะเพื่อนๆ เขียวชอุ่มเลยนะคะ แล้วเราก็หลบมาดูบรรยากาศ ท้องฟ้ากันนะคะ ท้องฟ้ายามเช้าๆอยู่นะคะ วันนี้มีฝนตกมาหลายวันแล้วนะคะ โอ้วันนี้ก็ตกอีกนะคะ แต่ตอนนี้หยุดแล้วนะคะบ๊ายบายออกมาได้แล้วนะคะ เพื่อให้ชมว่าทำไม ฝนตกใช่ไหมคะ ลดต้องลงมานิดนึง นี่นะคะ ยังชื้นแฉะอยู่นะคะเพื่อนๆ ยังชื้นแฉะอยู่เลยนะคะ ฟังเสียงนกไหม อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ มีลม มาสัมผัสร่างกายเรารู้สึกว่าทำให้อากาศตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะคะ ลมเปลี่ยนทิศทางแล้วนะคะเพื่อนๆ รักษาสุขภาพนะคะ ทุกๆท่าน เดินทางไปไหนขับขี่รถก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ บรรยากาศยาม ก็เช้าอยู่นะคะ ยังไม่9 โมงนะคะ ยังไม่9 โมง ยังไม่9 โมงเลยนะคะ ก็ยังอึมครึมอยู่นะคะ เมฆหมอกมีสิทธิ์ตกอีกนะคะ วันนี้หลังจากที่ตกมาหลายวันแล้วนะคะ ติดต่อกันเนาะ ก็เจอฝนกันงอมแงมกันนั่นแหละค่ะ ทุกๆท่านนั่นนะคะ ต้องขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพนะคะ รายงานบรรยากาศนะคะมานี้อยู่นะคะ เพื่อนๆเป็นอย่างไรบ้าง ท้องฟ้าก็ รอให้ใสๆหน่อยไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ก็ยังอึมครึมอยู่นะคะ เดี๋ยวหันกล้องมาทางนี้นิดนึงนะคะ ขออนุญาตนะคะ ตอนนี้ก็มีเจ้าหน้าที่เข้ามาดูงานประปาโรงเรียนนะคะ ที่ไม่ไหลเนาะก็แจ้งเข้าไปว่าน้ำไม่ไหลนะคะ มาซ่อมแล้ว เดี๋ยวตามไปดูก่อน